บ้านแต่ละบ้านนะคะ อายุไม่ต่ำกว่า 200-300 ปีค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ วันนี้ปิดค่ะ วันนี้ปิด อันนี้ก็คือสถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นห้องน้ำสาธารณะของหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้ป้าติ๋มเคยเดินมาแล้วก็ห่างจากบ้านป้าติ๋มประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ตรงนี้ดีค่ะ ทุกคนค่ะมาดูนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ห้องน้ำเขาก็แปลกๆนะคะ เป็นห้องน้ำสาธารณะ แล้วก็เก้าอี้ที่นั่งของเขาก็เป็นไอเดียที่ดีเลยค่ะทุกคน มาดูนะเขาจะใส่หินแล้วก็ใส่เหล็กเข้าไปข้างในแล้วก็จะทำไม้เป็นที่นั่ง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงเนี้ยมันคือที่ซักผ้า สมัยก่อนคนโบราณที่นี่จะไม่มี เครื่องซักผ้าเขาจะมีให้แม่บ้านมานั่งซักผ้ากันตรงนี้นะคะ อันนี้คือศาลาซักผ้าของชาวบ้านแล้วก็น้ำยังใสสะอาดอยู่นะคะ ที่นี่น้ำเขาก็ดีโอเคเลยค่ะ มาแล้วก็จะไปดูนะคะป้าป๋าเขาไปดู ป้าป๋าเขาจะไปมีกับหนังสือฟรีค่ะทุกคน หนังสือฟรีมากเลยอ่ะอันนี้ดูกลิ่น รู้สึกว่าเดี๋ยวเรามาเห็นกลิ่นต้นนี้แล้วอ่ะเรามาดูต้นนี้นะเดี๋ยวแม่ดูกลิ่น หอมทุกคนหอมไม่รู้ต้นอะไรค่ะหอมสวยค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือตู้หนังสือที่ให้แจกฟรีนะคะ แต่ว่าป้าติ๋มอ่ะ เขาจะมีชาวบ้านเขาจะเอาตู้หนังสือมาใส่นะคะ เอามาใส่แล้วเราก็สามารถเอาเลือกเอาไปหยิบอ่านได้นะคะฟรีๆกันเลยค่ะ สมมุติว่าใครอ่านเป็นก็มาหยิบฟรีได้นะคะอยู่เมืองฝรั่งเศสนะคะ อยากรู้จักหนังสือหัดอ่านแล้วก็มาเอาตรงนี้ไปฟรีๆค่ะอ่ะเดี๋ยวป้าติ๋มจะเอาสัก2 เล่มนะคะ เพื่อเอาไปอ่านที่บ้านฝึกฝนกันไปค่ะ